นี่ อืม นี่ ถ้าเกิดว่าเราตัดแบบนี้ล่ะ นี่ คมพอๆกันกับเคียวแมงกานิสเลยครับ เช้านี้ครับมีมีดอิโต้เก่าๆนะครับ ที่เนี่ยตามที่เห็นเลยเป็นแบบนี้นะครับ จะมาลับคมมีดของเขานะครับ เพื่อที่จะแบบ ให้ ความคมเกิดขึ้นแล้ว เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆนะ ความคมเริ่มมีแล้วนี่ เห็นไหมครับ นี่ คมมาแล้ว ทางด้านนี้ เดี๋ยวเราไปลองตัดใบกล้วยดูนะ ว่าเป็นยังไง โอ้ ใบกล้วยมาตัดแบบนี้ครับนี่ ตัดแบบนี้ นี่ อืม นี่ ถ้าเกิดว่าเราตัดแบบนี้ล่ะ นี่ คมพอๆกันกับเคียวแมงกานิสเลยครับนี่ นี่ครับ มีดจากที่มันแบบดูเหมือนจะได้ทิ้งสุดท้ายแล้ว โอเคเลยครับ คมมาก อืม อืม ลองไปหาใช้กันดูครับผม